คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวกับหนังทาง Netflix เรื่อง The Old Guard สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกัน สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยนะครับ ก่อนจะดูคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับใครที่ดูทางแฟนเพจ Facebook นะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ที่เพจด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับสำหรับหนังเรื่อง The Old Guard นะครับ เป็นหนังแอคชั่นนะครับที่กำกับโดยจีน่า พรินซ์บาร์วูดและนำแสดงโดยชาลิส แทรอน กิกี้เลย์ มาทิอัส โชนา มาเวน เคนซารี ลูก้า มาริเนรี ชเวเตล ออจิโอฟอร์ แฮร์รี่ เมลลิง และหนังเรื่องนี้นะครับ สตรีมมิ่งทางช่อง Netflix
แค่โหลดแอป ลงทะเบียนใส่รหัสคำเชิญ แล้วเลือกซื้อสินค้าจาก Youpik Choice แค่นี้ก็ได้เป็น Youpiker แล้ว ยิ่งช็อปเยอะยิ่งได้ cashback เยอะด้วยนะ แชร์สินค้าที่เราชอบ แล้วมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีคนมาซื้อจากลิงก์ของเราเลย ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ยิ่งได้ ใครๆก็เป็น Youpiker ไปช็อปเลย
Youpik โหลดเลย
เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ฮือฮาและก็มีหลายคนนะครับที่รอดูอย่างใจจดใจจ่อเลยนะครับ ผมเองก็คนหนึ่งนะ แค่ได้ยินชื่อว่าชาลิส แทรอนจะมาแสดงนำเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากดูมากเลย เพราะผมเองนะครับติดใจภาพลักษณ์ของชาลิส แทรอนตั้งแต่เรื่อง Mad Max Fury Road นะครับที่เล่นเป็นฟูริโอซาประกบคู่กับทอมฮาร์ดี้นะในบทของ Mad Max นะครับแล้วก็ติดตามชาลิส แทรอนตั้งแต่เรื่องนั้นเลยก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ดูเรื่อง Snow White หรือว่าดู Miss Atomic Blonde อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็มีอีกหลายเรื่องนะครับที่ชาลิส แทรอนฝากบทบาทไว้ในหลายรูปแบบนะ แต่ในกรณีของเป็นแอคชั่นผู้หญิงเนี่ยชาลิส แทรอนเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเท่มากๆ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมาใน character ของการมีความสามารถพิเศษนะเป็นทีมเลยเขาเรียกว่า Healing Factor ก็จะบอกว่าเป็นยอดมนุษย์ก็ได้ แต่สำหรับผมนะครับไม่รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังฮีโร่เลยนะฮะ คือในมุมมองของผมเนี่ยนี่ไม่ใช่หนังฮีโร่นะครับ เป็นเพียงแค่หนังแอคชั่นเรื่องหนึ่งของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มี Healing Factor เรียกได้ว่าฆ่าไม่ตายจะเป็นอมตะไหมก็ไม่เชิงประมาณนั้น ซึ่งจากที่ผมดูนะครับบอกได้เลยครับว่ามีความคาดหวังมากเพราะกระแสฮือฮา มีทั้งชอบไม่ชอบชอบแบบสุดโต่งเกลียดแบบสุดโต่งก็มีนะครับ แต่โดยรวมแล้วคะแนนก็ค่อนข้างดีนะครับในการให้คะแนนจากการดูกันอ่าแล้วผมก็ดูเรื่องนี้ปรากฏว่า ส่วนตัวผมเนี่ยในเรื่องราวต่างๆที่ดูในเรื่องนี้นะครับผมชอบนะหนังเรื่องนี้มีอะไรมีมิติมากกว่าที่ผมคิดเยอะเหมือนกันคือจะบอกว่าหนัง Netflix เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบทแบบเส้นตรงแอคชั่นก็คือจะแอคชั่นตรงๆเลยอย่างเช่น Six Underground Action Polar หรือว่าเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นแอคชั่นส่วนใหญ่ใน Netflix เนี่ยจะมาแบบตรงๆเน้นแอคชั่นจริงๆแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเฮ้ยพอดูนะเปิดตัวดีคือเราจะได้กลิ่นของความเป็นหนังเรื่องวูล์ฟเวอรีนผสมนิดนึงนะครับคือใครๆก็ดูโลแกนมาแล้วก็จะรู้ว่ามี healing factor เป็นยังไงซึ่งความสามารถเนี่ยพอมาใส่กับตัวละครแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าเออมันดูมีเสน่ห์และดูมีเรื่องราวน่าค้นหา ซึ่งในหนังเรื่องนี้ไม่ได้แบบแอคชั่นจ๋าๆคือแอคชั่นเนี่ยนับฉากได้นะครับแต่ก็แอคชั่นเยอะอยู่ถามว่าแอคชั่นเนี่ยหวือหวาเหมือนหนังยอดมนุษย์ไหมไม่ใช่ฮะคือตัวผมเอง mindset ของผมเนี่ยดูเรื่องนี้ผมคิดว่าเขาไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรนะคือแค่ฆ่าแล้วไม่ตายแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีพละกำลังเหนือมนุษย์คือพละกำลังก็เหมือนคนทั่วไปฮะแต่มี skill ในการต่อสู้อาจจะฝึกเยอะอยู่มานานอะไรอย่างนี้เลยทำให้มีความสามารถในการต่อสู้สูงกว่าคนทั่วไปนิดนึงแต่พละกำลังไม่ได้มหาศาลไม่ได้เหมือนในโลแกนไม่ได้เป็นแบบโลแกนไม่ได้เหมือน X-Men นะฮะผมก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่นเรื่องนึงเท่านั้นเองซึ่งพอเห็นนะด้วย character ของตัวละครแต่ละตัวและที่ปูมาผสมกับเรื่องราวที่มีมิตินะฮะผมรู้สึกชอบครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่นที่ค่อนข้างจะมีมิติมากกว่าหนังหลายๆเรื่องที่สร้างโดย Netflix ผมเลยรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวนะของตัวนางเอกก็ดีตัวของแต่ละคนที่ไปพบเจอกันมาที่ปูเรื่องราวเอาไว้แล้วพอเราได้เห็นแบบยุคสมัยที่ผ่านมาแต่ละยุคแต่ละยุคว่าเขาเจออะไรมาบ้างอ่ะมันทำให้รู้สึกว่านอกจากตัวละครมีมิติแล้วยังมีเสน่ห์มากๆด้วยนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยโหเท่ผมชอบตัวที่ชื่อบุ๊กมากเลยนะ character เท่มากซึ่งเขาเล่นอยู่ในเอ่อ Little Women นะฮะมาเรื่องนี้ที่แบบโหทรงผมก็เท่อะไรก็เท่ character ก็จัดนะครับในเรื่องราวต่างๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เรื่องราวก็คือเหมือนกับหนังฮีโร่ทั่วไปนะครับแต่ว่าในเรื่องนี้ก็คือพอเดาได้แต่ว่ามิติที่เพิ่มมากขึ้นคือการเล่าขยายความที่มาต่างๆปมต่างๆของตัวละครเนี่ยแหละฮะมันทำให้ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่นที่มีมิติมากกว่าหนังแอคชั่นเรื่องอื่นของ Netflix นะครับอ่ะด้านที่สองก็คือดารานักแสดงโหดารานักแสดงแต่ละคนเนี่ย ก็ค่อนข้างจะผ่านงานใหญ่ๆมาเยอะนะแต่ผมขอพูดเน้นๆถึงชาริส แทรอนแล้วกันคือชาริส แทรอนเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าโคตรเท่คือซีนแอคชั่นซีนแบบทุกซีนเลยรู้สึกว่า เชื่อในความเป็นแอคชั่นของเขาอ่ะคือคิวบูอะไรรู้สึกว่าชาริสเยื้องย่างเท่มากโดยเฉพาะซีนที่อยู่ในโบสถ์นะครับถ้าเกิดใครดูแล้วซีนนั้นนี่แบบบอกได้เลยครับว่าโซโล่เดี่ยวแบบเท่โคตรๆแบบ ในการใช้อาวุธของเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นสมัยในสงครามครูเสดมั้งอ่ะประมาณนั้นละกันแต่ว่าดาราทุกคนนะครับก็ทำออกมาได้ดีนะมีมาตรฐานไม่รู้สึกว่ามีช่องโหว่อะไรกับการแสดงเลยนะฮะแต่ว่าอีกคนนึงก็คือคนที่พ่อหนุ่มคนนี้ครับชเวเตลอจิโอฟอร์นะครับคือคนนี้เนี่ยก็มาแบบคุ้มดีคุ้มร้ายนะเราก็คาดเดาเขาไม่ได้ซึ่งหลายๆเรื่องเนี่ยเขาก็มาดีก็ดีมากหลายๆเรื่องก็มาแบบเจ้าเล่ห์เป็นตัวโกงบ้างซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพอมีดารารุ่นใหญ่มาสมทบประกบอีกคนนึงทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยดูมีอะไรที่น่าลึกลับและน่าสนใจนะฮะและชเวเตเนี่ยก็แสดงดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกคนนึงก็คือคนนี้ครับแฮร์รี่เมลลิงอ๋อใครก็จะคุ้นคุ้นหน้าผมตอนแรกผมคุ้นหน้านะแล้วพอไปค้นดูเฮ้ยไอ้นี่เล่นแฮร์รี่ที่อยู่ในบ้านแฮร์รี่นี่หว่าไอเด็กอ้วนที่คอยแกล้งแฮร์รี่เวลาอยู่บ้านลุงกับป้าจำได้ไหมฮะซึ่งเรื่องนี้มาเป็นตัวร้ายแบบเต็มตัวซึ่ง character ได้ถ่ายทอดออกมาผมรู้สึกว่ามันมีสำเนียงมีบุคลิกกิริยาท่าทางคล้ายๆกับเจสซี่ไอเซนเบิร์กตอนเล่นในหนัง ดี ซี ฮะคือคล้ายๆแบบนั้นในความรู้สึกผมแต่ก็เฮ้ยเป็นอีกขั้นหนึ่งที่เขาทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ย part ของนักแสดง ผมว่ามีมาตรฐานครับดูแล้วลื่นสมน้ำสมเนื้ออีกด้านนึงก็คือองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียง ในด้านนี้เนี่ยเรื่องแสงสีนะครับองค์ประกอบฉากหลายๆอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่า หนังเรื่องนี้ไม่ได้มีเสน่ห์เรื่องสีสันหรือว่าการดีไซน์การวางมุมกล้องต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าปกติธรรมดามากเลยนะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวาทำให้เราดูแล้วรู้สึกว่ามันว้าวนะครับตรงนี้อาจจะเป็นจุดบอดจุดด้อยของหนังเรื่องนี้นิดนึงเนาะและการตัดต่อเนี่ยหรือว่าการย้อนเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือฟิลเตอร์แสงสีมันไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ เก่าอะคือผมรู้สึกว่ามันอารมณ์เหมือนภาพของซีรีส์เป็นซีรีส์แบบที่เราเคยดูอะฮะคือถ้าเกิดเราดูหนังแบบย้อนยุคสงครามครูเสดพีเรียดเนี่ยโอ้โหความโทรมความเซอร์ องค์ประกอบชุดมันจะดูแบบจริงและขลังมากแต่ว่าอันนี้ผมยังรู้สึกว่ามันเนียบไปหน่อยนะฮะมันเลยแบบไม่รู้สึกว่ามันย้อนเวลาไปจริงๆนะครับในเรื่องของการตัดต่อก็มาตรฐานปกติแต่ว่าเรื่องของ music หรือว่า sound ประกอบนะคือผมดูในระบบ ห้าจุดหนึ่ง ไงคือเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับ Extraction หรือว่า Six Underground หรือ Polar เนี่ยผมคิดว่ามิติของเสียงย่านเสียงปืนจากลำโพงห้าตัวที่ผมดูเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ยังเอ่อเซตเรื่อง sound ได้ไม่ถึงความรู้สึกของผมเท่าไหร่นะครับประกอบกับเพลงอาจจะด้วยเพราะว่าเป็นผู้หญิงกำกับมั้งเพลงก็เลยรู้สึกว่ามันจะแบบ เป็นเพลงที่อยู่ใน เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเพลงสมัยนิยมไปหน่อยนะครับออกจะป๊อป อี ดี เอ็ม อะไรประมาณนั้นซึ่งบางทีมันก็ดูไม่ดิบไม่เข้ากับหนังในบางซีนนิดนึงประมาณนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยภาพรวมทั้งหมดของหนังเรื่องนี้นะครับ The Old Guard เต็มสิบผมจึงให้คะแนนทั้งหมดไป แปดเต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับ The Old Guard จาก Netflix เต็มสิบผมให้แปดเต็มสิบ ก็เป็นหนังเรื่องนึงนะครับที่ผมเองดูเนี่ยแล้วคิดว่าอยากจะดูอีกรอบเพื่อเก็บ detail รายละเอียดต่างๆที่หนังพยายามปูเอาไว้นะครับเพราะว่าตัวละครมีปมมีเหตุการณ์ที่ยังค้างคาอยู่พอสมควรแต่ว่าจุดด้อยนะที่ผมรู้สึกว่ามันง่ายไปนิดนึงก็คืออย่างเช่นตอนจบตัวโกงเหตุผลตรรกะหลายๆอย่างมันดูซ้ำฮะมันไม่ได้ลึกแล้วก็คาดเดาได้ง่ายมากไม่มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันพลิกลิ้นหรือว่าหักมุมหรือว่าทำให้ มีเชิงซ้อนในการเล่นอารัมภบทของตัวโกงอย่างเงี้ยมันไม่มีนะคือมันจะตรงๆแต่ว่าเสน่ห์ของเรื่องนี้มันคือเราได้เห็นอดีตของตัวละครเนี่ยแหละครับมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์และมีมิติเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของ หรือว่าแสงสีในหนังเรื่องนี้หรือการตัดต่อเนี่ยผมรู้สึกว่ามันธรรมดามากนะครับมันดูจืดนะครับไม่รู้สึกว่ามันว้าวเท่าไหร่คืออย่างเราดูโลแกนหรือดู X-Men เนี่ยโอ้โหมันจะดูแบบเวลาย้อนยุคอะไรไปมันมันรู้สึกว่าสมจริงกับสมัยนั้นน่ะแต่ว่าเรื่องนี้ผมไม่รู้สึกว่าสมจริงนะผมยังรู้สึกว่ามันแบบแต่งองค์ใส่ prop อยู่นะครับและก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ sound ประกอบเรื่องของเสียงประกอบที่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อย mix ออกมาได้ดีเท่าที่ควรนะครับในความรู้สึกของผมอันนี้ลองไปดูเทียบกับ Extraction เลยนะคนละเรื่องกันเลยนะครับก็เลยเนี่ยแหละครับผมคิดว่าจุดด้อยก็มีสามอย่างแต่ว่าโดยรวมแล้วเรื่องนี้เป็นหนังที่ดูสนุกเป็นหนังที่มีเสน่ห์แล้วก็ทิ้งปมอะไรไว้ให้เราเฮ้ยที่สำคัญก็คือมี end credit นะครับดูดีๆแต่ที่ผมชอบนะคือซีนที่เป็น ยุคล่าแม่มดโอ้โหซีนนั้นผมรู้สึกว่าโคตรทรมานเลยว่าถ้าเกิดว่าเจอจับใส่หีบแบบนั้นทำอย่างนั้นเนี่ย โอ้โหเหมือนตายทั้งเป็นนะคือหนังเรื่องนี้เนี่ยทำมุกแบบนี้มาเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากให้มันมีภาคสองนะอยากเห็นภาคสองว่าเขาจะมองเล่าในมุมมองแบบไหนที่ทำให้หนังมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นผมไม่คิดว่าภาคสองน่าจะเน้นเรื่องของเอ่อแสงสีการตัดต่อที่มันว้าวกว่านี้นิดนึงเอ้ยแต่ที่ต้องชื่นชมอีกเรื่องนึงก็คือ ซี จี Graphic ครับคือถ้าเกิดเราดูวูล์ฟเวอรีนเนี่ยโลแกนเนี่ยคือมันจะไม่ได้เละไม่ได้แหวะขนาดนั้นแต่เรื่องนี้นี่คือไส้เห็นเป็นไส้เลยนะฮะค่อยๆสมานกระดูก ค่อยๆสมานกลับมาเป็นรูปเดิมอย่างเงี้ยเห็นกันชัดอย่างที่บอกครับหนังเรื่องนี้ผมไม่ได้มองว่าเป็นหนังฮีโร่อยู่แล้วผมเลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความสามารถเหนือมนุษย์คนอื่นไงเรี่ยวแรงก็ปกติแต่ว่าเกิดจากการฝึกฝนจนชำนาญในการสู้รบแค่นั้นเองแต่ว่าพละกำลังก็เหมือนคนทั่วไปเพียงแค่มีความสามารถพิเศษ Healing Factor ฆ่าไม่ตายแค่นั้นเองแต่ในหนังเรื่องนี้ก็มีปริศนามากมายที่ซ่อนเอาไว้นะครับก็รอภาคสองแล้วกันผมเองก็คงจะกลับไปย้ำซ้ำดูอีกรอบ รอบสองแน่นอนอ่าเป็นว่าใครมาดูเรื่องนี้รู้สึกอะไรยังไงชอบไม่ชอบตรงไหนนะครับมาแชร์กันได้เลยส่วนผมให้แปดเต็มสิบครับผมอยู่ในเรทที่ชอบและอยากดูอีกรอบแน่นอนคำพูดของผมนะครับอย่าเอามาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีไม่ดียังไงเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับก็คนไหนดูแล้วรู้สึกยังไงมาแชร์กันที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยสุดท้ายนะครับหนังทุกเรื่องนะควรดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองนะครับพร้อมให้ทุกคนดูที่สมาร์ทโฟนที่จอทีวีที่แล็ปท็อปของทุกคนแล้วทางช่อง Netflix วันนี้สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหรือใครที่ดูทางแฟนเพจก็ฝากกดไลค์ด้วยหรือว่าชวนเพื่อนดูเรื่องนี้ก็ฝากแชร์และกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ